สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะนี่หลังจากที่ว่าพี่โย ไปหากลับมาหมู่เดียวเลยนะจ๊ะเดินหาแล้วมันก็ไม่เห็นอีกนะจ๊ะก็เลยพากันกลับตอนนี้มาถึงบ้านก็ประมาณเที่ยงพอดีนะจ๊ะนี่ ป้าติโทน ตาสอนเดี๋ยวก็จะมานั่งเล้ากันนะจ๊ะเพราะว่าไม่ได้เล้ามาจากบนโคกเพราะว่ากลัวเก็บไปทันครับ นี่ขนาดตะกร้าใหญ่ๆของน้องแนนยังได้เกือบเต็มนะจ๊ะนี่ อันนี้ของพี่โยกับตะกร้าน้อยๆนะจ๊ะ พอมัวแต่ ถ่ายได้ก็เลยเก็บไม่ได้ก็เลยให้น้องแนนเก็บให้ดูอย่างที่เห็นนั่นแหละจ๊ะ ไปจ้ะเดี๋ยวมานั่งเล้ากันนะจ๊ะ จ้า จะแล้วตอนไหนเนาะนี่ โอ้ สวัสดีจ้ามาจ้ะมาช่วยพี่โยเราตีเทศจ้ะนี่ จอนี่ก็ไม่ได้ใส่เข้าไปตรงนี้
ไม่ใส่ค่ะ เรียกมา
จะมานั่งตรงไหนนี่มา นั่งตรงกลางเลย
กลางเลย
<laughs> เป็นจุดเด่นเลย เดี๋ยวให้น้องนิ้งช่วงนี้เข้างานตอนค่ำเดี๋ยวจะให้มาช่วยเราได้นะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้ แมรี่ทำห่อหมกเลยจ้ะ เจอช่วงทำห่อหมกของแมรี่พอดีก็เลยแมรี่ไม่ได้มาช่วยเราดอกแมรี่ทำห่อหมกอยู่ตรงนู้นกระท่อมจ้ะ กระท่อมหน้าบ้าน พวกลูกๆก็เลยพากันมานั่งเราตีนเฮ็ดช่วยกัน
เห็นอุ้ยแคทไม่รู้แฮงจะแคทตรงไหนก่อนอ่ะความกลัวเขาเดินมาไงเพราะว่ามันติดบอลจอดรถพอดีน่ะ
หันซ้ายหันขวา
อ่า
แกมก็ไม่กล้าแขกหัวแตก เดี๋ยวมีดหน่อยไปกันได้
ว่าเงียดก็สนุกดีเด้อจ้ะนี่ พอเงียดเสร็จเดินไปต่อน้องแนนหลงทีนี้
กลับมาบอลเดิมมีกัน
กลับมาบ่อนเดิมว่ะรอยใครมาเงียด
รอยใครดูมังหยัดกัน <laughs> มากันเฉิงเลย
เฮ็ดกระเจิงหมดว่ะปาติโทรอยตัวเองเงียดแท้ๆ
มันเป็นเขามันไม่ใช่เขาแบบที่เองไปหาแถว
มันไม่ได้ก้อนเดียวไงมันหลายก้อนแล้วมันก็ลงฮุบขึ้นฮุบลงฮุบลง
ปักธงชัยเนาะ เป็น มันขึ้นอย่างนี้น่ะ
อ่า
ไปเรื่อยเลยไง
เป็นมอเป็นเนินเอาเนินใหญ่ๆเป็นเนินหลายๆเนินเป็นปลื่นไปเลยเป็นลูกเป็นลูกไปเลย
คุณไปหาหลายไหม
ไม่ค่อยลาย
ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเขาก็ได้บางคนได้ก็ได้บางคนไม่ได้ก็ไม่เห็น
แล้วแต่ใครจะไปเดินซบอ่ะ
แล้วแต่ใครจะเดินไปซบ
มันกำลังแบบ กำลังโผล่ขึ้น
กำลังโผล่
ก็นี่แหละเนี่ยโผล่อย่างนี้เลยเด้
อ่า
กระดิ่งน่ะ
ถ้าวันกลุ่มนี้ถ้าใครวันนี้ถ้าใครไม่เจอกลุ่มถ้า นี่ก็เตรียมบานเช้า
หมูนี่มันเชิงอยู่กับโคนไม้ได้แหละเป็นตอไม้แขะยา ไม่ได้เตรียมมีดไปด้ากะว่า คือไม่คิดว่าจะได้ไง
ก็ได้เฮ็ดนาอ่อนนาเลยไม่ได้คิดว่าจะได้เฮ็ดต้องเงียดตีนเฮ็ดโคนเฮ็ดปัวอะไร
อืม
นี่จ้ะมันหมานวันนี้อยู่ ปีแรกเฮ้ยไม่ใช่ต้นปีนะจ๊ะต้นปีการหาเฮ็ดนี่มาบ้านไปก็ได้แต่กาเป็นว่าเป็นเฮ็ดรวมมานี่ แยกไปนี่เป็นเฮ็ดโคนนะจ๊ะนี่ วันนี้พี่โยขับรถไปเองเลยจ้ะนี่ <laughs> เมื่อวานนี่ไปเสียค่าน้ำมัน สองคนก็300แต่มาเฮ็ดมาตรการนี่ แต่วันนี้ เสียค่าน้ำมัน500ก็ได้เฮ็ดปวกมาคุ้มค่าอยู่จ้ะถือว่าคุ้มค่านะจ๊ะ
อันนี้เอ็งเอาเชือกมันไปทิ้งไว้ในโคนอันนั้นไว้ก่อนได้ไหม โคนต้นยางนาน่ะได้อยู่ไหม ไม่ทิ้งไว้นั่นน่ะ
เร็วเลย
ยางนาข้างไหนล่ะ
ก็บ้านเลยยังไม่ได้ปลูกเลยมีเวลาปลูก ไม่ได้ถางป่า แม่ดูนี่ว่าตาขา โอ้อันนี้ต้องใช้อันที่ฟ้า เนื้อที่ฟ้า สี
อันนี้จะใครบางๆก็มาช่วยพี่โยเรานี่จะตีนเฮ็ด หมู่เพื่อนกันเห็นก็ อยากไปด้วยอีกเด้อจ้ะนี่นะ
เมงโทรไปหาตอนออกมานั่งแล้วแหละตอนเก็บ กลับมารับเด้อ
<laughs> นาชวนให้ไปนี่ค่ะ
อืม ว่าจะไปแล้วยังไงยังแชทมาบอกเลยไปแล้ว
ว่าไม่อยากไปหรอมา ใส่แฟนไม่อยากไปเลยไม่ไปด้วย เอางานจักโมงจักยามมัน
ไป4:30
ดีทันไหมเอาโมง
รักเลยว่าขายตามบ้านหน้าก็ได้
ใช่ใช่ให้
เดี๋ยวมันขายเอง
ติงขับรถไปให้
โพสต์ให้ละ อืม ทันอยู่หรอมั้ง แป๊บเดียว
ถึงเที่ยงเล่นกันเนี่ย
ถึงเที่ยงยังน่ะ
ยัง
ทันอยู่สมเครื่อง
จะเที่ยงแล้วอยู่ที่
เอาไปไม่หมดดอก เพราะว่าของก็ขนมดาอะไรดาอะไรอย่าง แต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็หยุด
ไปดีนะจ๊ะคนไม่หลายเท่าไร <coughs> ที่นี่ คนจะต้องจอด เต็มลานเต็มอะไรเลยนะจ๊ะนี่แต่ว่าถ้า แสดงว่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรไปนะจ๊ะเพราะว่ามันมีเขาหลายลูก
เขาอังคารไหมเห็ดละโงกกำลังงอกอ่ะ
นั่นเดี๋ยว ลองไปเขาอังคารนี่
ขนาดเขานี่ยังหลง
ขึ้นสองเขา ขึ้นสองทาง แต่ขึ้นข้างหลังมันไม่มีคนกันเก็บนี่นะ น่าจะไม่มี
ค่าผ่านทาง20 บาท จะไปเขาอังคาร50ใช่ไหม
ตอนแรกคนละ40ในปีที่แล้วคนละ40ไม่รู้ขึ้นหรือยัง
50แล้วเห็นเขาลงอยู่
คนนะต่อคนนะ
ต่อคน
ไปไม่ได้เฮ็ดก็เสียเปล่า ให้น้องแนน โพสต์ขายเงียบจ่อยเลยจ้ะนี่ ใส่ไม่มีใครอยากกินเห็ดโคนเลย
ยายหม่อมล่ะ
ยังไม่เห็นเลยถามป่ะ เขาบอกแกไม่รู้ดอกกระหม่อมไม่เคส ไปหนุ่นมายัง
ไปไหน ไปวันนี้
ไปไหนแล้ว พวกนี้
ไปวันนี้ตอนเย็น
อ๋อ
คือวันพรุ่งนี้
เขารับพวกนี้ก็ต้องไปวันนี้เลย
เออรับวันที่ 4 แดงนี่
โยกับ โพสต์ขายไม่ได้แพงนะจ๊ะ แต่เขาว่าแพงกันไหมจ๊ะ เพราะว่ามันเบานะจะเป็นเห็ดโคนมันเบาจะได้หลายอยู่ถ้าโลนึงก็ได้หลายอยู่เด้ แต่ถ้าทำถุงละ200 300ก็ไม่กี่ดอกนึงเนาะนานั่นนะ
นั่นแหละ เห็นเมื่อวานที่เขาได้เขาขายถุงหนึ่งจักเท่าไหร่ ที่เขาได้มาถุงหนึ่งเมื่อวานเนี่ย
อร่อยหนึ่งเด่น
เนาะ ร้อยหนึ่งจัก10กว่าดอก
ใส่ถุงให้ของ สี่คนอ้วนๆ
ดินเหนียวได้แข็ง โลนได้แล้ว
โยขายแค่ขีดละ50เองนะจ๊ะนี่ ขีดละ50 บาทจ้ะ เปลี่ยนไปไหนน้อมายัง
อาบน้ำ
หาทุกอย่าง แต่ที่เราไม่ยอมเดินมาไม่รู้
นอนเล่นโทรศัพท์ต่อมั้ง
เอาเสื้อผ้าก็ไหนใส่เสื้อผ้าอยู่ในถุงอยู่
นี่เดี๋ยวจะถุง เปลี่ยนนั่นสิ
ถุงไปยังถุง
ไปดูน้องแก้มก็ทำอะไรอาบน้ำเสร็จยังเนาะ
นายแมวกระดุงมาใส่
ไม่เห็น
กระดุงกระดุงอยู่กระสลานี่
โอ้โอ้โอ้
นี่เดี๋ยวอันนี้ก็มีเลย
มาจ้ะ ช่วยกันเล้าจนจะเสร็จเลยนะจ๊ะนี่เหลือแค่นี้ของน้องแน่ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวนั่งเล้าไปเรื่อยๆจ้ะนี่ โอ้ ช่วยกันไปช่วยกันมาก็เสร็จไวอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราตีนเฮ็ดอะไรเสร็จพี่โยก็จะไป อาบน้ำ <laughs> พี่โยยังไม่ได้เอาเสื้อผ้าที่ว่าใส่ไปเที่ยวนั่นซักเลยจะกลับมามัวแต่ห่วงไปหาเฮ็ดวันนี้กลับมาแต่วันเดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้าไปซักดานะจ๊ะนี่ เอาไปปั่นนั่นแหละจ้ะพอมีเครื่องปั่นไอ ในร้านค้ากับหมู่บ้านนี่เขามีเครื่องปั่นเครื่องอะไรเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่โย เราเฮ็ดเราอะไรเสร็จก็ เอาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวตอน เย็นๆก็จะมาดูว่าทำเมนูอะไรกินกัน ผัดก็น่าอร่อยต้มยำก็น่าอร่อยโอ้ยนึกไม่ออกแล้วจ้ะ ทำเมนูอะไร ตรงนี้จะเอาไปทำอะไรไปกินโรงงานก็เอาไปทำกินไปเรื่อยๆนี่เอาไปผัดกับแบ่งไปผัดเลย ทำไปโดด กินข้าว ห่อไปกินก็โรงงานก็ไปเลย หลายอยู่จ้ะนี่แบ่งกันไป โพสต์ขายแล้วไม่มี <laughs> โพสต์ขายแล้วไม่มีใครซื้อก็ ทำกินเองจ้ะ
หาเองทำกินเอง
แกว่าพี่โยก็เข้าใจเพราะมันเป็นประเพณีแบบนี้นะจ๊ะ บางทีเขาพูดอะไรมาบางที มันก็เหมือนเราไม่อยากกินอย่างเงี้ย เราก็ไม่ซื้อนะจ๊ะ ทีนี้มันบ้านพี่โยเหมือนกันพอพี่โยพูดไปปุ๊บเขาไม่อยากกินก็ไปซื้อแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะจ๊ะต่างคนก็ต่างมันไม่ใช่ว่าคือแต่ถ้าหิวก็คือซื้อนะจ๊ะแต่ไม่หิวก็คือไม่ได้ซื้อ บ้านพี่โยก็นี่แหละจะขายของยากหน่อยมีอะไรมากก็เชิงขายยาก
เขาหากินเองกันแหละ
ก็หาเองได้อะไรได้จ้ะ แต่ว่าถ้าลอง ขายโลละ40 50นี่ก็คือจะหมดถาดนี่แหละจ้ะ รายใหญ่
มีพอกัน
อาจจะไม่พอกันแต่ว่าประเด็นคือ เห็ดปวกใน ท้องตลาดมันก็แพงนะจ๊ะพี่โยก็ดูที่เขาวางขายกับตลาดแล้วก็คือ เขาทำ ขีดละ50 บาทเลยจะใส่ถุงขายนะ แต่พอพี่โยมาทำดึงก็ จะขายไม่ได้ขนาดโพสอะไรไปก็ เงียบจ่อยได้แต่มาสวยแท้เฮ็ดสวยเฮ็ดสวยจ้ะ
อุ้ย สวัสดีค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะว่า เป็นเห็ดที่ชอบกินอยู่แล้วนะจ๊ะอร่อยได้ กินหมดทั้งครอบครัวเลยนี่แหละจ๊ะ ชอบกินกัน หามาก็มาทำกินพี่โยเป็นคนชอบหานะจ๊ะกินไม่ค่อยเท่าไหร่ ถึงเวลาเขาโพสต์เห็ดขายเห็ดอะไรพี่โยก็ไม่ค่อยซื้อเลยเพราะว่าพี่โยก็ไม่ค่อยชอบกินคือ ชอบหา แล้วก็มาทำกินเองประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าไม่ได้ไปหาก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ได้ ถึงก็ต้องซื้อมากินเพราะว่าไม่ค่อยชอบกินได้ ไม่ได้ว่าชอบจนจะต้องแบบว่าใครมาขายก็ซื้อหมดอย่างเงี้ยจ้ะแต่ว่าถ้าหามา แล้วมาแกงมาต้มมาผัดกินนี่กินเองกินได้เลยจ้ะ อร่อย มันจะมาเช้าที่ว่าเป็นเห็ดไอ้นาแลที่ว่า ถ่าย FC ดูนี่แหละจะได้ตอนเจียเป็นรองก้นมานี่ ปึ๊บหงาย ดินเข้าขีบ <laughs> ลืมงวมไปแต่เหล็กจ้า
ดีอันนี้แต่แค่งอม
วางเก็บเห็ดโคนหลาย
ตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้นหลายเลยลืมงวมเห็ด ดอกเห็ดนาอ่อนนาแลนี่เพราะนั้น ดินมันก็จะเข้าไปในกีบนะจ๊ะ เห็ดนาอ่อนนี่ก็ดอกสวยดีด้วยจ้ะ นะฮะบนแยกๆไว้อะ
ดูรอยหมูแหลกไปเห็นเลย
เห็ดนาแลนี่ก็แกงอร่อยจัง
แสดงว่าตอนเฮ็ดนาแลออกน่ะไม่ต้องเดินไกลเลยเนาะ
ก็อยู่แค่ตรงนั้นดิ
เขาจอดรถถึงกับเขาเคลียร์เลย
รอย ถ้าใครไปถึงก่อนก็คือ
ได้
นั่งเคลียร์เลยตามถนนตามทางขึ้นก็เหมือนกันที่ว่า เองแวะจอดดูตอนที่ว่าจะลงมาน่ะเห็นไหมล่ะฝั่งทางนู้นน่ะ รอยก็แบบว่า ใต้โคนต้นไม้นี่ไม่มีใบไม้ปกคลุมเลย
แต่หาจริงหาช่วงนี้คือจะหาเหลือแหละเนาะ
เป็นเบียร์แล้วก็กำลัง
เหลือที่เขา
นั่นแต่ว่ามันเฮ็ดอันนี้ก็หมกชุดเดียวก็ชุดเดียวไปเลยนะ คือถ้าหมดก็คือเงียบไปเลย
เราก็รออีกจุดหลัง
ใช่ไม่ได้มีแบบว่าปิดกระป๋อยโพอะไรเลยนะคือแบบว่า ใครไปเคลียร์หาเห็นแล้วก็คือเงียบจ่อยไปเลยนะหายไปเลยเฮ็ด
นี่ดิโอเคเห็นไปเห็นนี่เลย
แต่ว่าเขาก็เขามันจะงอก แยกกันงอกอยู่นะแล้วทีนี้เวลาคนไปก็จะไปรวมกันบ่อนเดียวไง คือ ถ้างอกพร้อมกันทุกเขาอ่ะคนจะไม่ไปรวมกัน แต่ทีนี้เฮ็ดมันงอกแบ่งเขางอกไงมันงอกคนละเวลาอะไรเงี้ย เอาล่ะจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะพี่โยก็จะนั่ง ไอ้ตัด แต่งตีน เฮ็ด นาเลต่ออีกนะจ๊ะเพราะว่าเฮ็ดบัวก็ได้นี่จ้ะอย่างที่เห็นได้ประมาณนี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า